สวัสดีครับ วันนี้เต้งก็พาตลอนมาที่จังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งวัดที่อยากแนะนำก็คือวัดทับโพทอง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดทับโพทองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระอุโบสถแล้วก็กราบพระประธานด้านในกันนะครับ
วัดทับโพทอง อยู่ตำบลโพหัก อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี ที่นี่มีโบสถ์สีขาวที่สวยงาม รูปทรงเป็นแบบโบสถ์มหาอุดที่หาได้ยากยิ่งในยุคนี้ มีสองชั้น ชั้นบนใช้ประโยชน์ในการทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ ชั้นล่างใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแก่ผู้สนใจ ยิ่งตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่นสวยงาม โดดเด่นด้วยศิลปะงานปูนปั้นแบบโบราณ เมื่อเข้าไปด้านในมีพระประธานสีทองงดงามน่าเคารพน่าสักการะกราบไหว้ยิ่งนัก มีงานแกะสลักประตูหน้าต่างที่ละเอียดปาณีต มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวพุทธประวัติอันทรงคุณค่าสวยงามยิ่งนัก สายมูต้องห้ามพลาดเดินลอดอุโบสถ เพื่อความเป็นสิริมงคล ครั้งหน้าจะพาตลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ